ไม้ขีดไฟตราพญานาคธุรกิจหนึ่งเดียวในเมืองไทยที่แข่งกับตัวเอง หากพูดถึงไม้ขีดไฟเชื่อว่าหลายคนคงนึกถึงไม้ขีดไฟตราพญานาคเป็นอันดับแรก เพราะเป็นสินค้าจุดไฟที่อยู่คู่กับครอบครัวไทยมาอย่างยาวนานกว่า 90 ปี แต่ถ้าถามว่าเราใช้ไม้ขีดไฟครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คงจะนับย้อนกลับไปไม่ถูก ไม้ขีดไฟเคยเป็นธุรกิจที่รุ่งเรือง เป็นสินค้าสามัญประจำบ้านที่ทุกครัวเรือนต้องมีทั้งจุดเทียนจุดตะเกียงก่อไฟทำอาหาร แต่เวลาผ่านไปความนิยมในการใช้ไม้ขีดไฟค่อยๆน้อยลง เพราะเจอคู่แข่งข้ามสายพันธุ์อย่างไฟแช็กประเทศไทยเริ่มรู้จักไม้ขีดไฟตั้งแต่รัชกาลที่ 4 เป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศสวีเดนและญี่ปุ่น มีลวดลายหลายแบบ บนกลับไม้ขีดไฟเป็นรูปต่างๆสารพัดทั้งรูปสัตว์รูปคนรูปผลไม้รูปดอกไม้สวยงาม หลายๆ คนมีการเก็บสะสมหน้าไม้ขีดไฟกันเป็นงานอดิเรกโดยฉลากไม้ขีดไฟนักสะสมมักจะเรียกว่าหน้าไม้ขีดไฟจนปัจจุบัน จนกระทั่งถึงรัชกาลที่ 7 ประเทศไทยถึงมีโรงงานผลิตไม้ขีดไฟเป็นของตัวเองทำให้ไม้ขีดไฟที่นำเข้าจากต่างประเทศค่อยๆหมดไป โดยโรงงานผลิตไม้ขีดไฟในยุคแรกๆนั้นได้แก่บริษัทมิ่นแซจำกัดผลิตไม้ขีดไฟตานกแก้ว ตารถกูบริษัทตั้งอาจำกัดผลิตไม้ขีดไฟตรามิกกี้เมาส์ บริษัทไทยไฟจำกัดผลิตไม้ขีดไฟตรา 24 มิถุนาเป็นรูปพระที่นั่งอนันตสมาคม บริษัทเอเชียไม้ขีดไฟจำกัดผลิตไม้ขีดไฟชุดกอไก่ขอไข่ บริษัทสยามแมทก่อตั้งปี 2473 ภายหลังเปลี่ยนมาเป็นบริษัทไม้ขีดไฟไทยจำกัดผลิตไม้ขีดไฟตาธงไตรรงค์ตาพญานาค ต่อมาได้มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทอีกครั้งเป็นบริษัท GIF ไทยแมสจำกัด จนถึงปัจจุบันเป็นบริษัทเอกชนคนไทย 100% ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมบางปู เมืองสมุทรปราการ จดทะเบียนจัดตั้ง 10 พฤษภาคม 2544 มีนายจิตรกรโสพรนพบุตรและนางสาวยุพาโสธรนพบุตร มีรายชื่อเป็นกรรมการบริษัท ปัจจุบันบริษัท GIF ไทยแมสจำกัดถือเป็นผู้ผลิตไม้ขีดไฟที่ไม่มีคู่แข่งโดยตรง เนื่องจากเป็นผู้ผลิตไม้ขีดไฟรายหลักเพียงเจ้าเดียวในประเทศไทย แต่ถึงอย่างไรแม้จะไม่มีคู่แข่งไม้ขีดไฟด้วยกันเอง แต่ก็ยังมีไฟแช็กที่หาซื้อได้ง่ายพกพาสะดวกเป็นคู่แข่งหลักทำให้ไม้ขีดไฟตราพญานาคเริ่มเลือนลางหายไป แต่ก็ยังหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป บริษัท GIF ยังคงผลิตไม้ขีดไฟตราพญานาคออกสู่ตลาด แต่อาจจะลดปริมาณการผลิตลงเมื่อเทียบกับสมัยก่อน ที่เกือบทุกครอบครัวจะต้องมีเก็บไว้ แต่บริษัทหันไปรับผลิตไม้ขีดไฟให้กับโรงแรม ร้านอาหารและอื่นๆ อีกทั้งยังมีการผลิตกล่องไม้ขีดส่งเสริมการขายในรูปทรงต่างๆ ออกแบบดีไซน์ที่แตกต่างกันมากมาย จำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ รายได้ไม้ขีดไฟตราพญานาค จากการตรวจสอบงบกำไรขาดทุนบริษัท GIF ไทยแมสจำกัดจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าดังนี้ ปี 63 รายได้ 26.9 ล้านบาท กำไร 1.9 ล้านบาท ปี 64 รายได้ 25 ล้านบาท กำไร 9.35 แสนบาท ปี 65 รายได้ 27.8 ล้านบาท กำไร 4.12 แสนบาท เมื่อดูรายได้ของไม้ขีดไฟตราพญานาคจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปี 2563 จนถึง 2565 ถือว่ามีรายได้ที่คงที่ ยังทำกำไรได้ทุกปี อาจจะเป็นเพราะตลาดสำคัญของไม้ขีดไฟตราพญานาคยังไม่ได้หายไปไหน แต่เป็นตลาดเฉพาะเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาตามวัดต่างๆ กลุ่มร้านอาหารและโรงแรม ซึ่งปัจจุบันบางโรงแรมมีไม้ขีดไฟให้ลูกค้าใช้ในห้องพัก ในยุคที่ไฟแช็กได้รับความนิยมจากผู้บริโภคเป็นอุปกรณ์จุดไฟใช้งานง่าย สะดวกพกพาง่าย จากการสำรวจตลาดไฟแช็กที่วางตามร้านค้าทั่วไปในปัจจุบัน พบว่ามีอยู่ 2 ยี่ห้อ ที่คนนิยมซื้อไปใช้ มีราคาถูกนั่นคือยี่ห้อไทโยและโมโต มาดูว่ารายได้ของไฟแช็กทั้ง 2 ยี่ห้อมีกำไรมากน้อยแค่ไหน ท่ามกลางความนิยมไม้ขีดไฟที่น้อยลงเรื่อยๆ บริษัทไทยเมอรี่จำกัดปี 63 รายได้ 1,592.9 ล้านบาท กำไร 14.2 ล้านบาท ปี 64 รายได้ 1,122.8 ล้านบาท ขาดทุน 31.9 ล้านบาท ปี 65 รายได้ 1,497.9 ล้านบาท กำไร 24.2 ล้านบาท บริษัทโมโตเทรดดิ้งจำกัด ปี 63 รายได้ 1.3 หมื่นบาท ขาดทุน 2.20 แสนบาท ปี 64 รายได้ 27.8 ล้านบาท กำไร 9.96 แสนบาท ปี 65 รายได้ 39.3 ล้านบาท กำไร 6.66 แสนบาท รายได้ของบริษัทไฟแช็กทั้ง 2 ยี่ห้อ ดีกว่าบริษัทไม้ขีดไฟตราพญานาค โดยเฉพาะไทยเมอรี่ผู้ผลิตไฟแช็กยี่ห้อไทโย ซึ่งได้รับความนิยมจากผู้บริโภคมากที่สุด มีรายได้หลักพันล้านบาท แสดงให้เห็นถึงอนาคตตลาดไฟแช็กในประเทศว่ายังเติบโตต่อไป แต่อาจเติบโตแบบทรงตัวไม่หวือหวามากนัก เพราะการซื้อไฟแช็ก1ชิ้นใช้ได้นานเป็นเดือน เราจะเห็นได้ว่าธุรกิจไม้ขีดไฟตราพญานาคเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีความท้าทาย แม้จะไม่มีคู่แข่งโดยตรงที่ต้องปวดหัวเรื่องของราคา แต่โจทย์ที่ยากที่สุดของไม้ขีดไฟตราพญานาคคือการแข่งขันกับตัวเอง เพื่อให้ธุรกิจอยู่รอดและเติบโตต่อไปเรื่อยๆ
ThaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187